สวัสดีจ้ามาพบมาพอกับแม่เอม่าอีกเลยนะจ้า แม่เอม่ากำลังจะไปในเมืองจ้าในเมืองมนแดนนั่นแหละจ้าไปซื้อของอ่า ของมากินมาใส่นะจ้าว่าจะไปซื้อบักพริก เพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าจะไปกับน้องกุ้งนะจ้าพอดีน้องกุ้งเปลี่ยนแผนใหม่ไม่ได้ไปจ้าวันมื้อนี้แม่เอม่าก็เลยจะไปเองมื้อนี้ก็ให้ลูกซ้ายจ้าให้พี่เอสขับรถให้นะจ้าตอนนี้เติมน้ำมันอยู่จ้าแล้วก็จะไปรับพี่ออยพี่ออยรออยู่ รออยู่ป้ายรถเมล์อีกที่หนึ่งนะจ๊ะส่วนเอม่าไปเลิกเรียนบ่ายโมงแล้วก็ไปเที่ยวหาเพื่อนจ้ะเดินกลับบ้านกับเพื่อนเดี๋ยวจะไปรับตอนเย็นแล้วก็ตอนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปนอนบ้านโซเฟียจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้จัดวันเกิดโซเฟียจ้ะ <laughs> เบิ้งได้จ้ะนอร์เวย์น่ะ เขาไม่ได้เติมมีคนเติมพนักงานเติมน้ำมันเหมือนบ้านเรานะเห็นไหมต้องเติมเองด้วยจ้าเติมเองเนี่ยอันนี้ลูกชายจ้ะเขาไปเติมพีเอสเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าแอบถ่ายเขาเดี๋ยวเขาจะว่าเอา เดี๋ยวน้อยจะแอบถ่ายแป๊บนึงด้วยจ้ะ นั่นนะเห็นไหมลูกชายคอยรอบ่ มาแล้วมาแล้ว
Tusen takk.
วาสกูอยู่ใส่บัตรแม่นั่น
Ja.
เฮ้ยเป็นนางมันหักของแม่เห็ดสองสามร้อยไปได้หัน จ้าเดี๋ยวไปรับพี่ออยต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวพาเข้าร้านไทยนะคะเนี่ยร้านแขกจ้ะ เอาหัวหอมแดงมาจ้ะ หอมแดงสองตะกร้า <laughs> สองตะกร้า ซื้อมะละกอจ้าแล้วก็ ถั่วงอก ผักชีลาวสวยๆถูกด้วย ต้นหอมผักชีก็ถูก เอาอย่างละสองจ้ะ อย่างละสอง อันนี้ใบย่านางก็เอานะจ๊ะ ใบย่านางไม่รู้จะเอาหรือเปล่าจะเอาเป็นย่านางกระป๋องดีกว่า เพื่อได้แกงมาไหมจ้ะ <coughs> เอาพริกไทยจ้ะ พริกไทยสดไปผัดเผ็ด ถั่วฝักยาวก็มีนะแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน อืม ใบตองก็มีจ้ะแต่แพงมาก มะม่วงก็มีด้วยนี่ อืม มะระขี้นก ใบมะกรูดจ้ะมีเบิด แต่ว่ามันแพง <laughs> มาร้านเวียดไทยต่อจ้ะพี่ออยกำลังเข้าไป ร้านเวียดไทยแต่แม่ไอ้มาชอบพูดว่าร้านเวียดนาม จ้ะก็มีเยอะอยู่ทัวเหมือนบ้านเรา ต้นหอมผักชีมะละกอ ตะไคร้จ้ะมีหลายอยู่ แต่ว่ายากน้ำมันเดียวยากน้ำเงินน่ะล่ะ อืม ยากน้ำเงินโอ้ยบ่มีเงินอ๋อบักปางเก็บแต่แซ่บแท้ ข้าวเหล้าก็มีเด้อข้าวเหล้า ใบย่านางก็มีใบคุณตู่ก็มีจ้ะ น่ะสะเดาไปแต่แซ่บบ่พี่น้อง หอยดองหอยดองเท่าไหร่ว่าเอาไว้ จะไปตำบักหุ่งแซ่บได้นี่น่ะ อากาศหินเนี่ยไปเฮ็ดสมพักนะพี่น้อง นี่ก็ข้าวจ้ะ แม่มาซื้อทีละยี่สิบโลคนเด้ เพราะว่าห้าคนนะครอบครัวใหญ่ นึ่งบ่อยด้วย เอามะม่วงนอร์เวย์ไปกินด้วยจ้ะมะม่วงไทยมันแพงเนี่ยเอาสองลูกนะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้ะ สักสามสี่ห่อ เอาตะไคร้จ้ะ ตะไคร้ เมื่อกี้พี่ออยอยากกินมะพร้าวแม่บอกว่าประมาณห้าสิบหกสิบคูณนี่แหละเอากับพี่สิคนลุงออยบอกอุ้ยแม่ไม่เอาหรอกถ้างั้นมันแพง อืมประหยัดช่วยแม่ อันนี้ปลาล้าปลากระดีจ้ะเอาเสียร้องไปตำปลาแดกร้องเบิงมันสิแซ่บบ่ ปลาแดกตัวน่ะแม่ปลาแดกตอนน่ะ ไป เสร็จแล้วจ้ะจะขึ้นรถแล้วพี่เอสรออยู่ ที่จริงเอสจะเข้ามานี่ก็ได้ด้วยออย ไปยำฮอดบ้านนะ บ่มีฝนแล้วลูกจะปัดดูเลยแม่บ่เห็นเลยเนี่ย
Jeg kjenner
อ่านี่ <laughs> ที่ใดบ่เบ้าเนาะ สงสัยข้างหน้ามีอุบัติเหตุจ้ะ พี่เอสกับพี่ออยบอกว่ามีอุบัติเหตุเพราะว่ารถติดไฟ แดงๆไว้ที่ตูดนะ ไฟเบรกแล้วก็เรียงเป็นแถวเลยจ้ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกำลังกลับบ้านกันจะจะไปรับเอมม่า เนี่ยเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นแถวยาวเลยเนี่ยยาวไปโน่นเลย อืมสิบดนหมดแล้วลูกยังเป้าไปรับ เอ่อเอมม่าอยู่ เอมม่าโทรมาเมื่อกี้ว่ามารับห้าโมงครึ่งได้ไหมว่าสัน <laughs> ตอนนี้ หกโมงสองนาทีก็เท่าๆกับหกโมงนะจะดูว่า จะเลยตรงนี้ไปได้กี่โมง อืมรถแถวยาวมากเลยค่ะ จักสิติดดุนปานใดเด้พี่น้องเดี๋ยวสิไล่เบิ่งเวลาเบิ่งก่อนเด้อมันสิดุนปานใดเพราะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าแถวยาวอย่างเงี้ยแม่เอม่าคิดว่าคงเป็นอุบัติเหตุแรง
Jo, mange der.
Uh,
ไปไม่ได้ค่ะต้องไปจอดอยู่ดี
ikke. Egentlig så skulle vi, egentlig, egentlig så
Da kan man ikke la oss kjøre.
เขาไม่ให้ไป
skulle vi venta i kø. Det vært mye bedre. Har liksom egentlig på trening og måtte snu sånn.
เห็นรถติดไหมคะตรงนี้ยาวมากเหมือนกรุงเทพบ้านเราเลยจ้ะเนี่ย แถวยาวเลย
Hvor var han trena?
Molde.
กรุงเทพบ้านเราตอนเนี้ยรถติด บางคนเขารอตั้งแต่สี่โมงเย็นเขาบอกอุบัติเหตุเกิดสี่โมงเย็นเขารอเป็นสองชั่วโมงแล้วเขายังไม่ได้ไปไหน ผู้โดยสารก็นั่งบนรถบัสนั่นจะไปไหนไม่ได้เขาไม่ให้ไป
Fy søren.
ต้องกลับมาซอยนี้จ้ะอู้หูย สวยมากๆเลย รถ
Skal du vente lenger enn det?
คุณนะ เห็นไหมเปิดหน้าต่างแล้ว เห็นไหมรถรอนี่จ้ะ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเนี่ย อุบัติเหตุมันสองคันจ้ะ จะมาเส้นนี้จ้ะเส้นที่แม่มามาซื้อดอกไม้
Aldri sett noe
มาปลูกนะจ้ะ เนี่ย แม่มาชอบมาซื้อดอกไม้ร้านนี้หน้ารอด
Fy søren.
มองได้บ่ลูกเกิดอุบัติเหตุ เอาบ่แม่นอ๋อ อย่า
Ja, nå kan jeg nå kommer jeg.
ทาง ขวานะจะเกิดอุบัติเหตุแต่ตรงนี้เขาเอารถกั้นไว้จ้ะ เนี่ย
Ja.
เดี๋ยวจะให้ดูแถวนะยาวเหยียดมันเหมือนรถติดกทมบ้านเราเลยจ้ะ เปิดไฟสูงบ่ว่ามันก็เป็นอย่างที่ว่าพวกจอดอยู่นี่ ติดกันยาวเหยียดเลยจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเรากรุงเทพเนาะก็ว่าฝนฝนก็ตกรถก็ติด ฝนยิ่งตกรถยิ่งติด ลองดูว่ามันจะติดนานไหมไอ้ ดูว่ามันจะเป็น รถติดแถวยาวไหม อาดอ่อยว่าแม่นฮอดมองรุ่นเชื่อดิ่งมันบ่ลูก
Nei, det kjennes ut som noe du tok Og nå skjønner jeg hvorfor Alex ikke kunne på trening i dag. Nei, vi ga vi tok med svigermor og sånn.
โอ้โห รถติดมันเห็นไม่ค่อยชัดจ้ะ
Nei, det der er kjipt, ass. Litt langt. Nei. Jeg klarer ikke på med rundkjøringa. Nei, det er
ขับผ่านมาสองนาทีกว่า ถึงพ้นรถติดจ้ะ
Det kjennes som du har bilen.
แม่เอมม่ามาถึงบ้านเลยนะจ้าพอดีพีเอสพีออยไปรับอันเอมม่าอยู่ ได้บักซีดามาจะสองหมากเท่าไหร่มันแพงขนาดนี้นี่ลูกอยากกินก็เลยซื้อให้นานๆซื้อทีจ้ะ สีดา พีเอสไปรับคนสวยเพิ่งมาจ้ะเอา